อะไรกันอ่ะพ่อลูก โอ้โห โอ้โห
กา
สวัสดีครับ ตอนนี้อาเธอร์อยู่ไหนครับ
อยู่ที่ภูเขาเดียวมองเห็นภูเขาด้วยนู่น
โอ้โห อาเธอร์มันมีผีเสื้อเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ยออกมาเต็มเลยลูกตอนนี้
แต่ว่าเราวันนี้เรามันจะมาอะไรจะมา
อ๋อ
ไปรีวิวอันนู้นกัน
รีวิวอะไรครับ
รีวิวแต่ว่า รีวิวไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวอ๋ออาเธอร์จะพาเที่ยวใช่ไหมน้องเธอร์พาเที่ยวใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนลูก
พาไปเที่ยวที่นู่น
ที่ตลาดอะไรนะ
ตลาดอะไรนะ
ตลาดอะไรนะ ตลาดโอ๊ะป่อยปะครับ
ตลาดโอ๊ะปอย
โอ้โห ที่ราชบุรี
ที่จุด กับโรงเรียน
ไอ้รถ
ครับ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 จ้า
แล้วนี่โอ้โหนี่มีพร้อมแล้วนี่ตลาดโอ๊ะป่อยไหนหันมายิ้มหวาน
ครับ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 จ้า
แล้วไปเจอกันที่ตลาดโอ๊ะป่อยครับบ๊ายบายก่อน
บาย
โอ้ยไม่น่ารักเลย ที่ไหนครับตอนนี้
ที่ตลาดโอ๊ะป่อย
ครับ อะไรของน้องเนี่ย
ไม่รู้ว่าแปลว่ายังไงนะเราหาไม่ชัด
ไปลุยเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยครับ คนกำลังมาเยอะเลยใช่ไหมน้องอาเธอร์ ว้าว นู่น ไป โอ้โห ขับเร็วเกี่ยวไว้สายเขาเนี่ย โอ้โห ว้าว ระวังกลิ้งลงไปนะครับ อาเธอร์อยู่ที่ไหนเนี่ย เย็นไหม
เย็น
เย็นมากไหมครับ ไม่ อาเธอร์ดึงทำไม นู่น เป็นไง ดึงทำไม
เลนแตก
อาเธอร์มาทางนี้ลูก
อยากขับรถ
น้องเธออยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ที่
ตลาด โอ๊ะปอย
บังก้า
ไป ทางนี้เลย มาวิ่งกลับมาเร็ว เดี๋ยวชอบกินอ่ะ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มาตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยฮะ ตอนนี้อาเธอร์อยู่ตลาดโอ๊ะป่อยครับ
กินอะไรดีมั้ง
กิน อะไรดีมีถั่วแปบ มีขนมไทย เดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวหมูให้ลูกแล้วเนี่ย
เออข้าวเหนียวหมูเหมือนเดิมดีกว่า
อ่า
ข้าวเหนียวร้าน
อืม ข้าวเหนียวหมูครับสั่งแล้ว
นั่งไหนอะ
นั่งไหนก็ได้แม่
โต๊ะน่ะเอาสักโต๊ะหนึ่ง
เดินไปดูทางนู้นก่อนไหมอะไปทางนู้นกัน
เดินไปดูตรงนู้นก็ได้
แม่เห็นตรงนี้มันก๋วยจงก๋วยจับ
อาเธอร์อยู่ที่ไหนครับ
เธอบอกแม่ว่าเธออยู่ที่ไหน
ตลาดโอ๊ะปอย
นู่นทางนู้นหันไปทางนู้น
ปล่อย
สวยจังเลย แม่ชอบที่นี่มาก
ทำไมถึงชอบที่นี่
เย็น
แค่เนี้ยเหตุผลคือเย็น มันเป็นทรายไงแล้วมันก็เลยแบบ
มันเย็นตลอดทั้งปี
แล้วก็พอทรายมันเปียก
เกี่ยวใบไม้มา
คิดถึงคนงามวันกาญจนบุรี <laughs>
งอกงอกที่มันดูรูปตอนเรียน
มาแล้วมันเหมือนด้านแก่
ก็แม่มันหน้าอย่างนั้น
ตอนเด็กใช่ไหมตาตีๆ
แล้วเรียกกันไอ้งอกอ่ะจ๋าเล็กๆอ่ะไอ้งอกไอ้งอก ตาที่มาโตนะทำจมูกมาโด่งก็ทำฟันก็จัดจ๋าน่ะ
เนี่ย ที่เขาได้ยิน
เธออยู่จังหวัดอะไรครับ ราชบุรี ทำอะไรครับ ตกปลาเหรอครับ ตกปลาเหรอครับ Peekaboo Peekaboo I see you Peekaboo Peekaboo I see you อ่า
แล้วเอ็นลา